สวัสดีครับพบกับช่องสังเกตสังกากันอีกเช่นเคยวันนี้จะมาชมโฆษณาของ Salmon House ชุดแม่ค้าออนไลน์ฟังทางนี้กันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับเออน้อง ชุดว่นน้ำวินเทจลายผีเสื้อราคาเท่าไหร่เอ่อชุดว่นน้ำวินเทจลายผีเสื้อราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งละคะ่ะเออน้องรวมส่งปะเฮ้ยน้องชุดว่นน้ำวินเทจลายผีเสื้อราคาเท่าไหร่แปดร้อยเก้าสิบาสบาทรวมส่งคะ่ะฮะแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะอะไรนะโอ้ยตอบช้าอ่ะไปซื้อที่อื่นดีกว่าเฮ้ยคุยเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงแปดร้อยได้ปะพี่จะซื้อให้แฟน ราคานี้ลดไม่ได้แล้วจริงๆค่ะพี่โอโ้น้อง800บาทเขาก็ขายกันทั้งนั้นแหละไม่ได้จริงๆค่ะพี่ราคานี้หนูก็รู้สจัง่งผ้าเป็นเด็กแบบน,นี้มันจะย่อยไหมคะคราวที่แล้วนะหนูซื้อมาจากร้านอื่นไปไว้นน้ำที่หาดไปแล้วเพิ่งแค่ปับป๊บเดียวนะคะพี่โอ้โหผ้าน,นี่ย่อยลงมาจริงๆแปดร้อยยี่สิบคือจริงๆแล้วหนูก็ชอบนะคะแบบเป็นปิแต่แบบโอ๊ยตรงของผ้านี่มันเบีอินบังคลาเทศหรือเปล่าคะคือวันก่อนจอมจอเซอร์เชอร์นี่เ,เน็ดนะค่ะว่าที่บังคลาเทศนี่เขาใช้แรงงงงงาาาาานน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 แแีีีีี้้้้้้้อออออออ่่่่่่ะะะะคพพพขเเเเเสืกกก็ไไดดใหหฟฟยจริๆ สวัสดีวันจันอ๋บ้าสวัสดีค่ะพอดีเห็นว่าหน้าตาพอใช้ได้พอจะมีเวลาสักสองนาทีไม่คะไม่มีเว้ยรีบแล้วไม่ตอบอ่ะแม่ค้าวันนี้กันแพ้นะจ๊ะแค่มีเน็ตก็ทำได้แล้วสืุปไม่ได้อะไรสรุปไม่ได้อะไรสรุปไม่ได้อะไรทักทายเลยไอ้หนไอ้หนูเออน้องแลนนี้สรุปลงค่าส่งป่ะอ๊ย ขายของออนไลน์เนี่ยมันปวดกระบาลน,นะครับแบบนี้ต้องไลน์แอดผู้ช่วยแมคค้าออนไลน์ยุคใหม่เป็นยังไงบ้างครับเจออะไรผิดสังเกตกันบ้างหรือเปล่าจุดที่หนึ่งทรงผมทรงผมฉากก่อนที่จะปิดไฟเปลี่ยนไปฉากแรกเธอเอื้อมมือไปที่โคมไฟผมก็ตกลงมาทั้งสองข้างแต่พอตัดมาอีกมุมกล้องหนึ่งผมกลับทัดอยู่ด้านหลังจุดที่สนักศึกษา ฉากในมหาวิทยาลัยจังหวะที่ลูกค้าผู้หญิงเดินเข้ามาหาแม่ค้าก็มองมาที่ลูกค้าเมื่อตัดภาพมาที่แม่ค้าจะเห็นว่าเธอกำลังเบือนหน้าหนีตัดภาพมาอีกทีเธอก็กลับมามองลูกค้าอีกนอกจากนี้ระยะห่างของลูกค้าในมุมกว้างเธอยือนแทบจะติดกับแม่ค้าเลยพอตัดมาในฉาก c l o สอ up ทั้งลูกค้าและแม่ค้ากลับอยู่ค่อนข้างห่างออกจากกัน จุดที่3นาฬิกาข้อมือจังหวะที่แม่ค้ากำลังวิ่งหนีทุกๆคนอยู่นั้นเธอยังมีนาฬิกาอยู่ที่แขนแต่เมื่อกลับถึงห้องนาฬิกาข้อมือของเธอกลับอันตรธานหายไปและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ